สวัสดีครับทุกคน มีคนถามผมว่าทำอย่างไร ถึงจะ ทำงาน กับหัวหน้างาน มีความกล้าที่จะคุยเรื่องงานหรือสิ่งที่เราสงสัยกับหัวหน้างานนะครับ ได้อย่างมีความสุขนะครับ ผมมีเคล็ดลับนะครับหนึ่งข้อจะมาบอกนะครับ ก็คือให้เราปรับ mindset ปรับกรอบความคิดของเราอะครับ ให้มองว่าหัวหน้าเราคือผู้ปกครองของเรา เขา รักเรา เขาดูแลเรา เขาเป็นห่วงเรา นะครับ เมื่อเราปรับ mindset ตรงนี้นะครับ สิ่งที่หัวหน้าเราจะรับรู้ได้นะครับ เขาจะรับรู้จาก สายตา สีหน้าคำพูด หรือพฤติกรรมที่เราแสดงออก รู้สึกถึงความอ่อนโยน รู้สึกถึงสายสัมพันธ์นะครับที่ดีระหว่าง ตัวเราเองนะครับกับหัวหน้าเราซึ่งเขาคือผู้ปกครอง นะครับ เมื่อความสัมพันธ์นะครับ สิ่งเหล่านี้ความสัมพันธ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าไปทำงาน ไม่ว่าเราจะเข้าไปถามเรื่องงานที่เราสงสัยนะครับ สายสัมพันธ์นะครับ ระหว่างเรากับหัวหน้างานเราจะดียิ่งขึ้น ลองใช้นะครับวิธีนี้ดูครับ แล้วก็ได้ผลอย่างไรมีคำถามอย่างไรนะครับ ถามเข้ามาในคอมเมนต์ครับ แล้วเจอกันนะครับในคลิปแชร์เคล็ดลับดีๆนะครับ ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ